สาวผู้ไทยว่ะ
สาวผู้ไทย
<laughs> นะ
ผู้ไทยแบบเบิดโตเลยแหละ
สบายดี คลิปนี้บาวสุกกำลังเดินทางไปบ้านวังเงือก เมืองบัวละพา แขวงคำม่วน เริ่มต้นจากลังคักใกล้ๆกับชายแดนลาวเวียดนาม และเฮาเลี้ยวขวาไปต่อเส้นทางแม่นมีขุมมีก้อนหินเพราะว่ามันเป็นทางแดง และมื้อนี้ฟ้าลมและก็หนาว เฮาจะต้องได้ข้ามน้ำแล้วก็เดินทางไกลพอสมควร เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางของบาวสุกกันเลย
เมื่อใดมาเห็น หัวใจเต้นจนตกตะลึง สาวศอกทางน้องงามเป็นหนึ่ง ไปเห็นก็ซึ้งงามทางน้ำใจ หรือว่ามีไฟ อยู่ในใจเจ้าแล้วหน้ามน อย่าลืมนักของคนจน หลงหักหน้ามนอยู่เด้อน้องลา ถ้าน้องหักแท้อย่าขอมาแวสนห่มสายคา หากว่าน้องบ่มีของค่าอายอยากขอมาเป็นเคยสอกทาง หรือว่ามีภัยอยู่ในใจเจ้าแล้วหน้ามน อย่าลืมนักของคนจน หลงหักหน้ามนอยู่เด้อน้องลา ถ้าน้องหักแท้อย่าขอมาแวสนห่มสายคา หากว่าน้องบ่มีของค่าอายอยากขอมาเป็นเคยสอกทาง
เออ เรารู้สึกว่ายางรถเราอยากเหี่ยวๆเนาะ ก็เลยมาสูบทั้งสองตีนเลย ตีนหน้าตีนหลังเลย
มันยางมันอ่อน เห็นบ่พ่อ
อืม ไปหาน้องอลิสเราจะเข้าไปทางนี้ประมาณสามสิบกิโลเนาะก็ฮอด นั่งรถมาหมดมือเลย <laughs> ไป
ห้าสิบได้บ่
บ่อนนี้เพิ่นเอิ้นแยกหยังไง
แยกเมืองบัวลภา
แยกเมืองบัวละพาเลยเนาะ
แม่นบ่ บัวลภาเนาะ
เจ้ามาแต่บ้านไหน
โอ้นากาย
โอ้ย
เมืองนากายไกล
โอ้ย
เจ้าฮู้บ่
เรียกว่า
ก็จะได้ได้สองปีแล้ว
มาอยู่นี่จักปีละ
สอง
สองปีละอ๋อหายังนี่ซื้อหานี่
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะแยกไปทางทางนั้นเนาะทางขวา
ทางทางซ้ายมือ
แล้วเราจะแยกไปทางนั้นประมาณสามสิบกิโลก็ฮอดเนาะ เฮือนน้องอลิ
เอ้ย
ลองเล่นเกมอย่างนี้
ไหมครับ
เออ เออ อ่า ตอนนี้บาวสุกหา กำอ่ากำลังอยู่บ้านน้ำออกฮูเนาะ อ่าบาวสุกมาแว่มาแว่หาน้องปูเป้ก่อนเนาะ
ป่ะนี่ปูเป้
ยังบ่ทันได้กิน
โอ้หากะปลูกงวดแรก
แม่น
อืม บ่ให้ผู้บ่าวโคตรซอยบ่นี่
ยาจะเมื่อย
นี่ นี่นี่นี่
บ่บ่
น้องชายอายนี่
บ่
น้องคิงคิงเลยได้
อ๋อ
อืม อายซอยก็ได้บ่ได้ยากดอกบ่เมื่อยดอกซำนี้นี่
<laughs>
โอ้โถเพิ่นว่านเพิ่นว่านก็มีเนาะ
สวยๆนะน้องปูเป้นี่จ้ะ <laughs> สวยๆเนาะ
งาม
อันสาวผู้ไทยว่ะ
สาวผู้ไทย
<laughs> นะ
แม่นสาวไทย
อืมผู้ไทยแบบเบิดโตเลยแหละ
<laughs>
เจ้าข้าวโพดเนาะ
มาก็บ่โทรบอกมันบ่
ค่อยค่อยลืมแบบบ่มีสัญญา
เออ เบอร์เบอร์โทรแล้วโทรได้อยู่แม่นบ่
แม่นหึบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
เกี่ยวเกี่ยว
สัญญาณ
ยกข้าว
ข้าวแล้วเหรอวะปูเป๊ะ
แล้วแล้ว
แล้วละ <laughs> แม่นบ่เนาะ
ยังยังแต่ข้าวหญ้าเพิ่น
ฮะ
เอ้ยเขาจะ
แม่นยังแต่ไปเกี่ยวข้าวซะพี่น้อง
เออ
พักหยังล่ะตอนนี้
ตัวใดถ้าหอมป้อมแต่ว่ามันบ่ออก
อ้าว น้องเฮ็ดจั่งใดน้องน้องบ่ได้อันแช่น้ำก่อนนะ
แต่ก็ยังโหด แซ่แล้วแต่ว่ามันบ่ออก
พับแล้วแช่ ตำให้มันมุ่นเลยแล้วจั่งแช่ทางพักเพิ่นเพิ่นเอาระเบิดของอเมริกาบ่ได้มาเฮ็ดเป็นธรรมดาอืมมันห่มมันห่มผักก็เลยบักทิ่มนำสวนเพิ่นนี่ปลูกหลายอย่างเลยพี่น้องแล้วสิให้น้องปูเป้อั่นพาปลูกหยังแหน่อยู่สวนนี่ล่ะ
บ่รู้หลายอย่างอยู่
หลายอย่างหัวข่าก็มีโอ้คนมีค่าเออคนมีค่ามีหัวสิไคร้มีใบขี้หูดเออเอามาต้องมีจักวันที่ไอ้ต้องได้ไปเกี่ยวข้าวซอยให้เกี่ยวอยู่บ่
เออแฮ่งดีแล้วเนาะกำลังอยากได้คน
จักจักถึกบ่ถึกเด้อแต่ว่าถ้ามันบ่เข้าให้เก็บไว้ให้อ้ายไปเปลี่ยนให้
เลยอันนี้แม่นซื้อให้มาฟรีบ่
ฟรีจ้าฟรีไม่มีค่าตัว
เอ้ย
อย่าพาจีกออกหลายจักหน่อยยานยานมันสร้างบ่เข้า
ซื้อของฟรี บ่ ค่อยสิเบิ่งอ๋อเออสายนี้แหละ
ถึกอยู่บ่
แม่นขอบใจเด้อ
โดยจังใดก็ซื้อมาตอนเพราะว่าอ้ายบ่มีหยังตอนอ้ายมายังสิมาหาอยู่มาซะก่อนก็มากินข้าว
น่าเอาไปไว้ไหนแล้วนี่
อยู่อยู่เฮือนเฮือนไผเกาะเฮือนหลังนั้นน่ะ
เนี่ย
เฮือนย่าเนาะเออมากินข้าวอยู่เฮือนย่าเพื่อนแล้วก็นอนกินต้มเป็ดต้มไก่อีกพี่น้องเอ้ยน้องปูเป้ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดก็บ่ตายฆ่าไก่ก็บ่ตายเออผู้ใดยังจื้อยังจำ
แม่น
ได้พบนวลนางสาวบ้านสอกทางผู้งามโสภา ยามเมื่อว่าอายได้มา พบแก้วตาน้องงามเป็นหนึ่ง เมื่อใดมาเห นหัวใจเต้นจนตกตะลึง สาวสอกทางน้องงามเป็นหนึ่งไปเห็นก็ซึ้งงามทางน้ำใจ หรือว่ามีไฟ อยู่ในใจเจ้าแล้วหน้ามน อย่าลืมนักของคนจนหลงหักหน้ามนอยู่เด้อน้องลา ถ้าน้องฮักแท้
ลาหูฮ้อนเลยเนาะ
อยากขอมาแวะสนห่มสายคา หากว่าน้องบ่มีของค่า อายอยากขอมาเป็นเคยสอกทาง
สบายดี เห็นแต่ในคลิปวิดีโอ <laughs> บัดนี้ได้มาเห็นแท้แล้ว <laughs> หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
เอออากาศหนาวนี่เห็นบ่ได้
เลย
แต่พุ่นก็หนาวมาตามทางไปแบบผู้เดียวเนาะ
หรือว่ามีไฟ
หนาวมื้อนี้ แต่ละมื้อก็คือว่าบ่หนาวมื้อนี้ละหนาวหนาว
อยู่ในใจเจ้าแล้วหน้ามน
สาวอลิสก็อยู่เรือนอยู่หวะ
อย่าลืมนักของคนจน
คอยไปเกี่ยวเขาอยู่บ้านโคกนี่แหละ
วันโคกอ่ะอ๋อ
หลงหักหน้ามนอยู่เด้อน้องลา
คือเขาเขา คือเขาเช้าเขาเขาเป็นไข้แหละเขาเป็นช่องแห้งเลย
ถ้าน้อง
<laughs> เออเราบ่อยู่เรือนซะเนาะ
มาแวะ
เออไปวานคืนวานนี่แหละ
สน
เลย
ไปน้ำแม่มัน
เออเลย